สตาร์ทติดง่ายครับผม คันนี้เป็น Toyota Corolla เครื่อง พันหก เบนซินนะครับ เครื่องยนต์ดีมาก เครื่องเล่นเพลงใช้งานได้นะครับผม เสียบ ยู เอส บี ใช้งานได้นะครับ เครื่องเสียง ดังฟังเพราะ แอร์ แอร์เย็นหนาวเลยครับผม แอร์เย็นหนาว แอร์เย็นจัด บอดี้สวยไม่แตกนะครับ ไม่แตก เสียงแต่ ใช้งานได้นะครับ เรียนไมค์ ใช้งานได้ เกียร์ออโต้ไม่มีปัญหานะครับ เข้าง่ายเข้าชิด ไม่กระตุกไม่กระชาก เก็บสัมภาระ เปิดแอร์แล้วนะครับผม แอร์เย็นเลย ระบบไฟออกหมดนะครับ ภายในสวย เบาะกำมะหยี่ไม่ขาด ไปชมเครื่องครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ ระบบไฟออกทุกจุดนะครับผม ระบบไฟออกทุกจุดไม่มีปัญหา สีสวย สีสวย รถสภาพดี ไฟใช้งานได้ ทุกจุดเลย ภาษีหกแปด ใช้งานยาวๆครับ หกแปดปีหน้านะครับผมเล่มครบพร้อมโอน รถขับดีครับ วิ่งทางไกลสบายหายห่วง ไม่มีปัญหา ฟิล์มดำสวยๆ กระจกไม่แตก ไม่ร้าวนะครับ ช่วงล่างดี ช่วงล่างดีมาก วิ่งทางไกล นิ่มๆ ระบบหม้อน้ำ เปิดหม้อน้ำ น้ำไม่ดันนะครับ เดินนิ่งๆ น้ำไม่มีปัญหานะครับ น้ำไม่รั่วไม่ดัน ไม่มีไอไม่มีพ้นนะครับ ไม่มีควันขาว โอเคนะครับ หาใช้งานอยู่ ไม่ผิดหวังครับ รถเดิมบางครับ ไม่มีชน สนใจ ทักมาคุยราคาต่อรองได้ครับ ขอบคุณครับ